Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เป็น High Plus นะคะ ตัวนี้เป็น ห้า ประตู Hatchback นะ เป็นพวงมาลัย multifunction มีรับโทรศัพท์ให้ด้วย แล้วก็มี Cruise Control ให้นะคะอ่าตัวนี้มีกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา Mazda สอง ตัวนี้ขายดีมากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เป็นตัว ห้า ประตูนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองออโต้รถมือสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรถเล็กๆของเรานะคะ อันนี้นะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เป็น High Plus นะคะ ตัวนี้เป็น ห้า ประตู Hatchback นะ รถสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะ ไฟใสสะอาดไม่มีขุ่นเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เขียนว่าสัญลักษณ์ Mazda เลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้เลย สีของเขาสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีเทาแบบสวยเลย ล้อแม็กอลลอยค่ะ ออกห้างแบบนี้นะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจ keyless ให้นะคะ ดูด้านในกันบ้าง ตัวด้านในนะคะ ภายในตรงนี้นะคะ จะเป็นสีแดงนะคะอ่าตัวนี้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ภายในเป็นสีแดงสวยเลย ตัดกับสีเทานะคะ ตัวรถสีเทาภายในสีแดงนะคะ เป็นเบาะธรรมดานะคะ ปรับธรรมดาตัวนี้นะคะ แล้วก็มีระบบกันลื่นให้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยกันบ้าง เป็นพวงมาลัย multifunction มีรับโทรศัพท์ให้ด้วย แล้วก็มี cruise control ให้นะคะ มี Airbag เอ บี เอส ให้นะคะ และที่สำคัญเลยเลขกิโลไมล์ เก้าหมื่น เท่านั้นเองค่ะลูกค้า ตัวนี้นะ สวยเลย แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ touch screen แบบนี้นะคะ มีกล้องหลัง อ่าตัวนี้มีกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาและออโต้นะคะ manual ตัวนี้ได้ด้วยเลย ปรับตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ปรับเสียงปรับโหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่สวยจริงๆอ่ะคันนี้นะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างนะ นั่งด้านหลังนะคะ โอ้โห สบายเลยนะคะ เบาะหนังเนี่ยเป็นหนังที่แบบนิ่มมากนะคะ เป็นสีแดงนะ ตัดขอบนะ อ่าตัวนี้สวยเลยข้างหลัง headroom สูงมาก แล้วก็ภายในของเขาเนี่ยใหม่สะอาดไม่มีรอยเลยนะคะ ตัวนี้สวยจริงๆเลยนะคะ Mazda สอง ตัวนี้ขายดีมากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เป็นตัว ห้า ประตูนะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างอ่ะตัวด้านหลังตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Mazda นะคะ ตัวนี้นะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สอง จุดนะคะ ตรงนี้นะจะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว Skyactiv นะคะ ตัวนี้ก็จะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เป็น ห้า ประตูนะ นี่ โอ้กว้างมาก ตัวนี้กว้างเลยนะคะ มีถาดรองให้พร้อมนะคะ ยางอะไหล่พร้อมนะคะ นี่มีให้ครบเลย รถสวยแน่นอนคันนี้นะคะ ราคาว้าวๆของเราไปเลย ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันไปค่ะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport Plus ตัวนี้ของเรานะ เป็นรุ่น Hatchback นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาว้าวๆเอาไปเลย สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจตัวนี้นะ ติดต่อดาวนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าอีกเยอะเลยค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองออโต้ รถมือสองคัดแล้วอย่างดี ราคาประหยัด สบายกระเป๋า